ย้อนเส้นทางรักสาวเสน่ห์แรง อุ้มลักขณากับชายทั้ง 10 คน ก่อนประกาศจบความสัมพันธ์รัก 7 ปีลงไป จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มคนแรกไม้กิ่งพยม น้องชายสุดที่รักของคุณลูกเกดเมธินี งานนี้ทั้งคู่สนิทกันพอเล่นละครเรื่องหุบเขากินคนด้วยกัน ฝ่ายชายก็ขยันควงฝ่ายหญิงออกงานด้วยกันถี่ยิบ แถมยังมีภาพปาปารัสซี่ของทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้ง แต่ก็ยังบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น ดูๆกันไปก่อน แม้ฝ่ายชายจะมีข่าวว่าเจ้าชู้ขั้นเทพ แต่สาวอุ้มก็ไม่แคร์มองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็โบกมือบ๊ายบาย เลิกลากันไปในที่สุด คุณเอ็กซ์ปิยะ นักแสดงตัวร้ายแถวหน้าของวงการ ซึ่งในปี 2552 คุณเอ็กซ์ได้คบหากับสาวอุ้มลักขณา เพราะทั้งคู่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ก่อนจะเลิกลากันไปและกลับมาคบกันอีกรอบ แต่สุดท้ายการกลับมาคบกันในรอบนี้ก็ไปไม่รอด ทำให้อุ้มและเอ็กซ์ต้องกลายเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นเอง คุณกฤษ ศรีภูมิเศรษฐ์พิธีกรหนุ่มที่ครั้งหนึ่งก็เคยมีข่าวลือว่าแอบกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวอุ้มลักขณา และมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นเคยไปเที่ยวทะเลด้วยกัน งานนี้ทำให้หนุ่มกฤษนั้นต้องออกมาชี้แจงว่าเรื่องไปทะเลนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆ ผมไปกับครีมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของครีม แล้วก็ได้ไปเจออุ้มที่โน่นเท่านั้นเองล่ะครับ คุณตะวลิตเป็นอีกหนึ่งคนที่มาหลงไหลเสน่ห์ของสาวอุ้มลักขณา และสาวอุ้มก็ยอมรับว่าทั้งสองคนเคยไปอัดรายการมาสเตอร์คีย์ด้วยกัน ถ่ายรายการด้วยกันตั้งแต่เช้ายันดึก เลยมีโอกาสได้คุยบีบีกัน เขาก็มีชวนไปกินข้าวบ้าง แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้พัฒนาไปมากกว่าเพื่อนร่วมงาน สุดท้ายก็ได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง คุณบุตรปิยวุฒิอีกหนึ่งหนุ่มหล่อหน้าตี๋ที่ตามจีบสาวอุ้มลักขณามานานนับปี แต่สาวอุ้มก็ปฏิเสธมาโดยตลอด กว่าสาวอุ้มจะออกมายอมรับว่าทั้งคู่นั้นกำลังคุยกันอยู่ และยังมีเหยี่ยวข่าวตาไวก็แอบเห็นทั้งคู่ควงกันไปเลียบๆเคียงๆ ดูบ้านหรูกลางเมืองแกรนด์เดอะปารีสแถวถนนประชาอุทิศ มูลค่ากว่า 5 ล้านอัพกันมาแล้ว แต่ความรักครั้งนี้ก็ไปไม่รอด สาวอุ้มได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ลง เพราะอาจเป็นเรื่องของอายุที่ห่างกันมาก ทัศนคติความคิดไม่เหมือนกันนั่นเอง ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2553 ก็ได้มีข่าวว่าสาวอุ้มลักขณาเธอมีหนุ่มคนใหม่นั่นก็คือหนุ่มหนอวีระชัยมาดูแลหัวใจ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันนั้น ก็ควงกันโชว์หวาน in love จนน้ำตาลยังต้องเรียกพี่ แถมยังให้แหวนแทนใจกันอีกด้วย แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกลากันไป โดยที่สาวอุ้มเป็นฝ่ายบอกเลิก จึงทำให้ฝ่ายชายนั้นเศร้าหนักก่อนกระแสของทั้งคู่จะเงียบลงไป คุณเต๋อรัตนันท์นักแสดงและนายแบบหนุ่มสุดหล่อหน้าตี๋จากไดอารี่ตุ๊ดซี่เดอะซีรีส์ที่ครั้งหนึ่งหนุ่มเต๋อเคยคบหากับสาวอุ้มลักขณาในช่วงปีพ.ศ. 2556 แต่สุดท้ายทั้งสองคนนั้นก็จำเป็นต้องเลิกลาเมื่อสาวอุ้มออกมายอมรับว่าตนได้ตัดสินใจบอกเลิกหนุ่มเต๋อแม้จะพยายามปรับจูนนิสัยเข้าหากันมาหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่รอดการนี้ทำสาวอุ้มเจ็บตรอมใจจนน้ำหนักลดลงไปหลายกิโลเลยทีเดียวละครับ คุณเอกเอกพลหลังจากที่เลิกลากับหนุ่มเต๋อไปสาวอุ้มก็ได้ออกมาเปิดตัวรักครั้งใหม่กับหนุ่มเอกเอกพลนักธุรกิจหนุ่มว่าทั้งคู่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ในตอนนั้นทั้งสองขยันโพสต์ภาพสวีทหวานคู่กันรัวๆแต่งานนี้หวานกันได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องเลิกลากันไปเพราะรักแท้แพ้ระยะทางไม่ค่อยมีเวลาเจอกันเพราะต่างคนต่างงานยุ่งซึ่งสาวอุ้มเผยว่าพยายามจะทำให้รักครั้งนี้ไปให้รอดแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลเลยเป็นฝ่ายขอถอยห่างออกมานั่นเอง คุณเสนาหอยในตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับกรณีที่พิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีอย่างคุณเสนาหอยประกาศเดินหน้าจีบสาวเซ็กซี่อย่างสาวอุ้มลักขณาแบบจัดเต็มจนสาวอุ้มต้องออกมาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปมากกว่าคำว่าพี่น้องกันนั่นเองครับในตอนนั้นเล่นเอาสนุ่มหอยนั้นเฮิร์ตหนักเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่ความรักครั้งล่าสุดกับหนุ่มบอลกฤษณะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่จับมือกันฝ่าวิกฤตมาได้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2561 ทั้งสองคนก็ได้ตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันพร้อมแต่งงานลั่นระฆังวิวารักและต่อมาอีก 9 เดือนสาวอุ้มก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวสุดน่ารักคือน้องดิสนีย์เป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับพ่อและแม่แต่แล้วความรักของทั้งคู่ก็เป็นอันต้องปิดฉากรักลงไปจบความสัมพันธ์ในสถานะสามีภรรยาหลังนักแสดงสาวอุ้มลักขณาประกาศแยกทางสามีบอลกฤษณะเหลือเพียงแค่ความเป็นพ่อและแม่ให้กับลูกสาวอย่างน้องดิสนีย์เท่านั้นเอง ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ